วันนี้เจนมีรถมานำเสนอนะคะ เป็นเจ้า MITSUBISHI MIRAGE นะคะ จะสวยงามแค่ไหน สามารถดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลเจนอีกเช่นเคยนะคะ ที่หจกบุเจริญยนต์สาขาวารินชำราบนะคะ วันนี้เจนมีรถมานำเสนอนะคะ เป็นเจ้า MITSUBISHI MIRAGE นะคะ จะสวยงามแค่ไหน สามารถดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องพันสองนะคะอ่าประหยัดน้ำมันขับขี่สบายๆ คุณผู้หญิงสามารถขับขี่สะดวกสบาย ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ออโต้ไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกระจังหน้าตัวเดิมนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกสำหรับลูกค้าให้ด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูด้านข้างๆอีกสักนิดหนึ่งอ่า ตัวนี้แม็กเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินด้านนอกที่จะเพิ่มแม็กเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้เจ้าของเดิมเขาแต่งมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูด้านในดีกว่านะคะ ว่ามีระบบฟังก์ชันอะไรบ้างเอ่ย เปิดเข้ามานะคะ เป็นอันดับแรกเราจะพบกับเบาะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสำหรับลูกค้านะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาถือว่าดีคุ้มเบาะพรมที่สำหรับรองเท้าก็จะเป็นของมิตซูนะคะ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ตัวนี้จะพิเศษอีกอย่างนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกดปุ่มสตาร์ทตัวนี้อ่ามีระบบฟังก์ชันนะคะต่างๆ อยู่ภายใน ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เรามาดูภายในกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างระบบฟังก์ชันอะไรกันบ้างเอ่ยตัวนี้นะคะจะมีกุญแจให้สำหรับลูกค้านะคะเป็นสองดอกอ่ากดปุ่มสตาร์ทตัวนี้สบายๆแล้วก็จะเป็นปรับแอร์ขนาดว่าลูกค้าชอบความเย็นแบบไหนระดับแบบไหน ตัวนี้ก็จะมี เอ ยู เอ็กซ์ ให้สำหรับลูกค้าด้วยนะคะ เสียบฟังเพลง หรือลูกค้าอยากฟังเป็นวิทยุก็มีให้เหมือนกันนะคะ ถัดมานะคะ ด้านบนก็จะมีระบบไฟส่องให้กับลูกค้าด้วยนะคะอ่าตัวนี้ก็จะมีกระจก ให้สำหรับลูกค้า ตัวนี้จะเป็น แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ความปลอดภัยมีให้สำหรับลูกค้าแน่นอนค่ะ ตัวนี้ก็มี service book ให้สำหรับลูกค้านะคะ สามารถเปิดเข้ามาชมได้เลยนะคะ ว่าเจ้าของเดิมอ่าเก็บหลักฐานมาให้อะไรไหม ลูกค้าสามารถเข้ามาดูภายในกันได้นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวไหมพรมรองเท้านะคะ ตัวนี้ก็สามารถอ่าเช็คได้เลยนะคะ เป็นเครื่องของมิตซูโดยตรงขนาดแท้เลยนะคะ เจ้าของเดิมถือว่าใช้งานไม่ค่อยได้หนักขนาดไหนเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง อ่า เลขไมล์แค่แสนเจ็ดถือว่าใช้งานคุ้มมากเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูเบาะด้านหลังผู้โดยสารนะคะ ว่ามีอะไรพิเศษกันบ้างหรือเปล่า ตามเจนมาเลยค่ะ ชวับมาดูเบาะผู้โดยสารนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เบาะผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีพรมรองเท้า แล้วก็จะมีเป็นเบาะหนังอีกเช่นเคยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัวนี้ และตัวนี้พิเศษไปอีกอย่างหนึ่งอ่ามีที่รองวางของอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเจนพาไปชมว่ารองของเป็นยังไงบ้างอ่าตามเจนมาเลยค่ะ ตัวนี้ อ่าตัวนี้เจ้าของเก่านะคะ เช็คศูนย์ตลอดนะคะ มีเครื่องหมาย B-Quik ให้สำหรับลูกค้า ตัวนี้ก็มีกดปุ่มเปิดสามารถเปิดจากด้านท้ายได้ด้วยนะคะ ตัวนี้อ่าสามารถกดตึ๊กตัวนี้มันก็เปิดได้อ่า ตัวนี้นะคะ ที่รองสำหรับใช้วางที่อาหารหรือวางสิ่งของต่างๆก็ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ต่อมาอ่าลูกค้าเห็นสายตัวนี้ไหมคะอ่าทั้งสองด้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่พับเบาะเก็บลงได้เลยนะคะ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวเจนจะพา ชมดู นี่เบาะข้างหลังเราก็จะเป็นเบาะกว้างๆถ้าเกิดลูกค้าอ่าไม่ไม่สะดวกที่จะเอาตัวนี้ไว้ เราก็สามารถถอดออกได้นะคะ ด้านหลังจะกว้างขวางมากเลยนะคะ ตัวนี้ต่อมาเรามาดูด้านในดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง เปิดขึ้นมาก็จะมีล้อสำรองนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีแม่เหล็กนะคะ แล้วก็บล็อกขันล้อ เจนขอย้ำก่อนนะคะ ว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัวนี้หลังจากที่เราดูโซนภายในแล้วก็ภายนอกแล้วก็ด้านหลังแล้วนะคะเดี๋ยวเจนพามาดูตัวเครื่องนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างเอ่ยอ่าเดินเข้ามานะคะ ตัวนี้เราจะพบกับห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้ขอย้ำว่าเป็นห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการแกะไม่มีการชนน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ตัวนี้เราสามารถดูน็อตเดิมๆได้เลยนะคะ ตัวนี้น็อตเดิมๆ แบตเดิมๆอ่าไม่มีการเสื่อมสภาพแน่นอนค่ะ ที่รองหรือที่กันความร้อนก็อ่ายังดูดียังไม่มีการชำรุดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัวนี้อ่าย้ำว่าตัวนี้เป็นเครื่องพันสองประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ ในยุคน้ำมันที่แพงขนาดนี้ ถึงน้ำมันจะแพงแต่รถเราถูกนะคะ ฟังมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไม่ทราบว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ รถปีอะไรเดี๋ยวเจนแจ้งให้ทราบเลยนะคะ รถคันนี้ปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ ขายอยู่ที่ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ สี่พันสองร้อย เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ฟรีดาวน์พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ตัวนี้ลูกค้ารับเงินสดหรือรับเงินผ่านบัญชี อาชีพเกษตรกรค้าขายรับเงินสด ตัวนี้ก็ฟรีดาวน์อีกเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้แถมซื้อคนเดียวไม่มีคนค้ำประกันแน่นอนค่ะ ณ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นจองรถเพียง สี่สิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าจอง สี่สิบสี่ บาทแล้วนะคะ ไม่สะดวกมาทำสัญญา เดี๋ยวเจนไปทำสัญญาให้ถึงที่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมาไม่เป็นไร แล้วพร้อมที่จะไปหาคุณแน่นอนค่ะ อยากขอรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ inbox เข้ามาในเพจหรือทักหาเจนส่วนตัวได้นะคะ ตามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด หนึ่ง สี่ สาม ห้า พบกับเจนโดยตรงเลยนะคะ เบอร์สามารถ add ไลน์ขึ้นได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เจนขอนำเสนอเจ้า MITSUBISHI MIRAGE คันนี้ค่างวดเบาๆถูกๆไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ